ครับก็พบกับผมอีกนะครับผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นอ่าขลุ่ยอ่ารีคอร์เดอร์นะครับผมนะหรือซูปาโน่นะครับผมนะก็จะเป็นอ่าขลุ่ยพลาสติกสากลนะครับผมนะเป็นเจ็ดรูนะครับผมนะ ก็จะเป็นอ่าสีขาวนะครับผมนะแบบอ่า ขนาดความยาวก็พอดีนะครับผมนะประมาณแขนนึงเลยนะครับผมนะก็ถือว่าไม่ยาวนะครับผมนะก็กระทัดรัดนะครับผมนะสามารถถอดแยกชิ้นส่วนได้นะครับก็จะมีส่วนหัวส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้ายนะครับผมนะถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับผมนะจะเป็นของยี่ห้อ King นะครับผมนะ นี่ก็เขาก็จะมี กระดาษคู่มือให้ในในในซองนะครับผมนะ นี่เป็นขลุ่ยโซปราโน่อย่างดีเลยนะครับผมนะใช้เรียนใช้สอนใช้แบบเป่าเล่นเป็นเพลงได้เลยนะครับผมนะก็เจ้าขลุ่ย รีคอร์เดอร์ตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาซื้อสินค้าที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ